กะจักว่าสิเฮ็ดหยังให้พี่ฮันกินดอกคุณพี่ก็เลยได้มาอบพิซซ่าอีกแล้วนินอยากกินแจ่วปลาร้าเนาะอ้ายเลาก็คือสิบ่กินนำก็เลยเออเฮ็ดพิซซ่านี่ละอ้ายเลาว่าเออพิซซ่าก็ได้วันนี้ง่ายดีแจ่วปลาร้าก็สูตรเก่าสูตรเดิมแหละคุณพี่ไม่มีปลาร้าตอนหรอกก็ใช้ปลาร้าขวดนี่แหละคุณพี่อาจจะเห็นบ่อยๆนะคะพิซซ่ายี่ห้อนี้พี่ฮันมักหลายนะคะกินแบบเดียวนี่แหละเปปเปอโรนีนี่แหละนินก็ไม่รู้จะกินอะไรกับตำแจ่วเด้คุณพี่ก็เลยได้เฮ็ดข้าวผัดผักลวกก็บ่มีลวกแล้วคุณพี่ผักเบิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปช็อปของเข้าบ้านแล้วคุณพี่บ่มีผักจักจู้จักอันจักแนวอีหลีนี่ขออภัยในความพูดผิดพูดถูกคุณพี่นิ้นกะเออเว้าหลายภาษามันปนกันบางเที่ยภาษานั่นก็ซอดขึ้นมาภาษานี่ก็ซอดขึ้นมาบางคำที่ขึ้นมาซอดอังกฤษน่ะคุณพี่มันคิดคำไทยคำอีสานบ่ออกอีหลีเด้นินบ่ได้ตั้งใจว่าสิเว้าเอ้ยทำไมติดจริตพูดไทยคำอังกฤษคำเหอะคิดบ่ออกบางคลิปก็มีคนมาท้วงว่าอุ้ยภาษาอีสานก็เว้าบ่ถูกเอ้าคุณพี่มันเออคิดบ่ออกอีหลีนะคะบางคำผู้ใดคิดออกก็เออก็บอกกันเนาะวันนั้นที่คุยกับพี่สาวนินแกเตือนมาแล้วนะคะว่าทำคลิปนะเวลาพูดอย่า fierce ให้มากว่าซั่นโอเคนะคะ soft ลงนิดนึงกันแต่นินก็เว้านัวหัวม่วนปกติแต่ว่าใครด่านินมานะคะแล้วมึงเจอกูแน่ด่ากลับทันทีนะคะคุณ